โอ้โหโอ้โห ไอ ก็ขอสวัสดีชาว Roblox ด้วยนะ วันนี้เราอยู่กันในแบบที่มีชื่อว่า D-Day นะฮะ ซึ่งวันนี้ผมมาเป็นทหารนั่นเองครับ สมัยไหนไม่รู้ฮะ ซึ่งมันมี ซึ่งการที่เราจะเป็นทหารได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ ซึ่งเราต้องผ่านอุปสรรคมามากมายฮะ เหมือนต้นคลิปนะฮะ ซึ่งเราจะเป็นอะไรดี เราเป็น Assault ไร Assault ไปเนี่ย ไปที่ Beach โอ้ โอ้โอ้ยเหี้ยกูเพิ่งมา นั่นแหละครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่เรื่องง่าย กูตายไปกี่รอบแล้ววะ งั้นเราต้องเปลี่ยนคลาสนะ เป็น Engineer ไอ <coughs> อืม เออ Mortarman งั้นเราเป็น เป็น support สาย sup deploy ไป ไปที่ beach เราต้องไปล้างแค้น เอ็ม จี เฮ้ย กูมา ตาย ไปที่ city อะ เราต้อง มันไม่มีใครมาเลย เมื่อกี้อะไรนะ เออ ในที่สุดมันก็ยึดได้แล้วทีแล้วทีมกูเนี่ย เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวถ้าผมเจอศัตรูเดี๋ยวผมจะแสดงวิธีการยิงปืนแบบถูกต้องนะ ยิงให้ให้ให้ศัตรูไม่ตาย เอ้ยตายสิ ถ้าไม่ตายแล้วมึงจะสอบ สอบผ่านทหารได้ไง เอาละ ศัตรูอยู่ด้านหน้า หรือเปล่าวะ หรือเพื่อนกู มันยิงมาด้านไหนก็หลบด้านนั้นเลยฮะ อะไรวะ เฮ้ย อะไรวะ เสียงยิงปืน เออแม่งโดนยึดคืนอยู่แล้ว เก่งเกินไปวะ เก่งเกิน เก่งเกิน เก่งขนาดนี้พวกมึงสอบผ่านทหารมาได้ไงวะ แต่นายศัตรู ยิงมาจากด้านนู้น โคตรมั่วเลย เราต้อง first person เว้ย อย่างนี้มันจะไปโดนใครไหมวะ เฮ้ยคุณเนี่ย แรงดีดมหาศาล มันจะไปโดนใครไหมวะ นั่นเลยครับวิธียิงปืนที่ถูกต้องโอ้ นั่นนัดเดียวนะเนี่ย เราต้องช่วยชาติเฮ้ย เย้ ต้องมาช่วยหรือเป็นตัวถ่วงวะเนี่ย เราต้องยิงไว้เยอะแรงแรงดีดมหาศาล ไม่สะท้อนกลับมาโดนตัวเอง เพื่อเพิ่มความได้เปรียบเรียเรีย ยิงเป็นแลมโบ้เลย ยิงยิงยิง สรุปวันนี้กูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย สอบผ่านทหารมาได้ไงวะ เล็งเอาไว้ ไม่ไงเปิดไม่โดนเลย วิ่งไป โอ้ย เฮ้ย อะไรวะ ปล่อยนาปลามาวะ โอ้ตายเลย ไม่สองไม่นัดเดียวกูตายเลย มันโหดไปเปล่า งั้นเราต้องเป็น อินอินอะไรสักอย่าง ไปที่ ซิตี้ ไม่ควรจะไปซิตี้ โอเคกูไม่โอเคนะฮะ วิ่งไป run มัน ไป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  ช่วงนี้ขอ ลงอัดลงถ้าลงคลิปนี้ไปแล้วปุ๊บ ขอหายไปสักสัปดาห์หนึ่งไปพักคอ เฮ้ยไม่ <coughs> ไปไปไป เอา กูยังไปไม่ถึงเลยสัตว์ ว้าว นี่กูและเพื่อนเนี่ยสอบผ่านทหารไปได้ไงวะ กูงงแล้วเนี่ย ฝีมือเลือก กูโดนกับระเบิดตาย วะ มันอยู่ตรงไหนวะแม่งวางไว้ตรงหญ้าอย่างเงี้ย เพราะงั้นเราต้องกลับไปเป็น support เพราะว่า support แม่งยิง ยิงได้อย่างโหดร้าย ทารุณยิงแบบ เฮ้ยนั่นไม่น่าใช่พวกแล้ว มึงยิงอะไรอ่ะ มึงยิงอะไรอ่ะ มันยิงอะไร เออ ก็เปล่าใช่ มีศัตรูอยู่ในกำแพงนี่เหรอ มาเบียวใต้สติงไงวะ ไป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  มันก็ยังไม่หยุดยิงกำแพง ว่าอย่างเงี้ยแพ้แล้ว มาเราวิ่งไป วิ่งมันก็โคตรช้า โห ดู กูนึกว่าอะไรโห เราวิ่งไป รัน นายจะไม่ตายเสียเปล่าเพื่อน ใช่ ผมจะพูดกับซักโอ้ย โอ้ยเหี้ย มึงมึงยิงแรงไปเปล่า ยิงแบบ อะไรวะ กูตาย ตายโดยไม่รู้ตัว ตายสนิทสิทธิ์หามโลง วิ่งวิ่งวิ่ง นี่มันวิ่งเหรอวะ ปกติทหารมันควรจะวิ่งเร็วกว่านี้เหรอ โห อะไรวะ เมื่อกี้มี มีรังสีอำมหิตผ่านละ ปาดหน้าไป พลังมากกว่า เก้าพัน โอ้ยยิงตัวนัดหนึ่ง ไม่มีดิก มึงรักษาเพื่อนได้แต่มึงรักษาตัวเองไม่ได้ เออมันอยู่ด้านโน้นมันอยู่ด้านโน้นเฮ้ยยิงยิงแบบอืมยิงแบบบ้าคลั่ง แบบแลมโบ้ โอเคตายสักทีตัวหนึ่ง มาเลยอีกตัว วิ่งแบบพี่ตูน อ้าว ไฮ บาย